วิชาภาษาไทย พทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเรื่อง ภาษาไทยด้านการพูดกับช่องทางการประกอบอาชีพ ภาษาไทยกับการประกอบอาชีพ เป็นศิลปะการใช้ภาษา ที่จะสามารถโน้มน้าวใจก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือเห็นคล้อยตามสร้างสัมพันธ์อัตภาพที่ดีระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง อาชีพที่ใช้ทักษะการพูด ได้แก่ นักจัดรายการวิทยุครู อาจารย์ นักแสดง ผู้ประกาศ รายงานข่าวพิธีกร วิทยากร อาชีพล่าม มัคคุเทศก์ นักโฆษณาประชาสัมพันธ์ นักฝึกอบรม การเขียนภาษาไทยเป็นช่องทางการประกอบอาชีพ ต้องมีวรรณศิลป์ของภาษา เพื่อให้สิ่งที่เขียนสามารถดึงดูดความสนใจดึงอารมณ์ความรู้สึกร่วมของผู้อ่านโน้มน้าวใจให้ผู้อ่านเห็นคล้อยตาม และเพื่อสร้างความบันเทิงใจ ได้แก่ นักเขียน ผู้พิสูจน์อักษรและบรรณาธิการ เลขานุการนักแปล ผู้สื่อข่าว ผู้เขียนข่าว เป็นต้น